สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็มากับบอมกะโหลกนะครับผมก็เป็นบอม undead นะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยก็จะเรียกกันว่าบอมกะโหลกนะครับเป็นบอมที่คล้ายๆกับบอมหมูเลยนะครับรัศมีกว้างนะครับความแรงก็เป็นน้องบอมหมูแล้วกันนะครับขอเรียกอย่างนี้เนาะ นะครับคือปืนมันก็ไม่ได้แรงเวอร์นะครับ มาดิ มาดิเชี่ยตาย มา โอเคนะครับค่อยๆเล่นนะครับหลบดีๆนะครับมัมมี่อยู่ข้างล่างอยู่นะครับอัดไปดิ อัดไปดิ อัดไปดิ อัดไปดิหนึ่งคิวครับ ข้างบนมีหรือเปล่าข้างบนไม่น่ามีแล้วนะครับยิงไปเลยนะครับข้างล่าง มา จะยิงเร็วกว่าบอมหมูนะครับบอมตัวนี้นะครับ อ่า รับรองนะครับว่ามันแน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับ ตายฮะเรียบร้อยโอเคกระสุนจะหมดแล้วโอ้โหเปิดคลิปมาแป๊บเดียวคือกระสุนจะหมดแล้วนะครับ อืม ยิงต้านให้เพื่อนครับโอ้โหชิบหายแล้วเพื่อนแตก โอ้โหแตกตาม เออนะครับ มาหมดไปให้หมดไปให้หมดนะครับ เปิดคลิปมานี่คือห้องนี้คือแตกกันเร็วมากเลยนะครับ มัมมี่แม่งโหดสัตว์เลยนะครับ โอเคยังไงฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับขอคนละไลค์นะครับ ระเบิดไป โดนไหม ผมไม่โดนว่ะ เชี่ยละ ไม่เคยปาโดนเลยนะครับ ไม่ขึ้นไม่ทันด้วยนะครับงานเข้าแล้วครับ เอ้าเชี่ยเพื่อนเด้งลงมา บั๊กตรงนี้ไม่โดนแบนนะครับอ่าถ้าไปยืนข้างบนโคมไฟโดนแบนนะครับ ตรงนี้แม่งไม่โดน แต่มันก็ตบยากอะนะครับสำหรับคนที่มันมีปืนบอมอะนะ มา โอเคสวย เตรียมโดดนะครับ เตรียมโดดเลยนะครับผมเล็งให้มันตรงๆนะครับอุ้ยเชี่ยตก เอ้ยดีโดนปะ ผมไม่โดนด้วยเชี่ย โอ้โหตกเชี่ย โอเคผมว่ากระสุนมันหมดแล้วแหละนะครับมา เตรียมโดดนะครับ ชึบเอ้าล่วงไปแล้วครับ เอาแตกดิ่งเงี้ยเรียบร้อยแตกไปนะครับ
ข้างบนน่ะดีแล้วไม่ต้องลงมา
โห เชิงมึงดีจริงๆนะครับคนนี้ <laughs> นะครับต่อเลยนะครับ แต่ ผมบอกเลยนะครับ ผมว่ามันดีทุกอย่างเลยนะครับบอมตัวนี้เปลี่ยนกระสุนก็ไวนะครับแต่ว่ากระสุนแม่งให้มาโคตรน้อยเลยนะครับนี่แหละคือที่ผมติดใจเลยนะครับ นี่ขนาดผมใส่กันโซมาบวกมาด้วยนะครับยังให้มาน้อยเลย อุ๊ยเชี่ยเกือบตายแล้วกู มาดิ มาดิ โอเคเรียบร้อยครับแตกครับ ไกลๆนู้นมีอีกนะครับ มาดิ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  อืม ล้อข้างบนเลยนะครับ เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน เดี๋ยวได้แตะกระสุนของผมเว้ย ท้อ <laughs> มีตัวขวาเนียนอยู่นะเพื่อนระวังนะตัวล่องหนนะ โอเคครับมาแล้วเว้ยมัมมี่มาแล้วเว้ย มาดิ มาดิตายครับเรียบร้อย เพื่อนโดนมันอะ ลงไปบวกดีกว่านะครับผมที่จะติ่มแล้วนะครับมาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิตายไป ข้างในมีตัวหนึ่ง มา วิ่งมา ใกล้ตายนะครับ มาดิ มันดักอยู่ปะวะ เก็บกระสุนก่อน โอเคได้กระสุนแล้วครับ ลงไปข้างล่างกันนะครับมัมมี่ หนีหัวซุกหัวซุนเนี่ยนะครับบอกเลยใครเล่นมัมมี่นะ ชึบ มาดิ ขึ้นมาดิ มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับโอ้โห ตบทันแล้วเปล่า โอเคเพื่อน <laughs> บอมกี่กระบอกวะเนี่ย เรียบร้อยครับตายครับ ข้างในมีตัวหนึ่งยิงดักเลย สวยนั่นแหละ ตายยังตายเนาะ ลองหนมาเพื่อนลองหนมาสวยนั่นแหละตายครับ เพื่อนโดนนะครับข้างล่างช่วยเพื่อนก่อน เอาพกยิงนะครับ กระสุนปืนหมดแล้วว่ะ กระสุน drop แล้วครับผมไปเก็บกระสุนก่อน เอากระสุนก่อนเอากระสุนก่อนนะครับ ยี่ไม่ตัวมาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วิ อะไรครับสวย โอ้โหตายไอ้เหี้ย แม่งเล็งผมเลยนะครับเฮ้ย อ๋อย สวยครับ ข้างบนน่าจะแตกแล้วครับระเบิดลูกนี้โดนล่วง เชี่ยตบไม่โดนชิบหายแล้วไง โอเคครับได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ มาล่วงมา ล่วงมานั่นแหละล่วง ไม่ตบไม่โดนครับชิบหายแล้ว โอ้โห เชียร์แล้วไง แม่งบอมจีจีด้วยนะครับ ตบยังไงวะเนี่ยกู สวยครับ หมดแล้วปะ โอ้ ตบไม่ทันครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าพลาดแล้วกันเนาะเล่นเล่นบื้อเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวนะอะไรคือข้อความสีชมพูข้างล่างวะน่ะ มันคือบั๊กเหรอครับใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับ มันคือข้อความอะไรวะ ข้อความมันเด่นมากเลยนะ ไม่รู้มันเป็น วี ไอ พี อะไรหรือเปล่านะครับ โอเค เป็นไหมเนี่ย ในนี้มีคนเป็นนะไม่มีนะครับ โอเคสวย เล่นตรงนี้ก็ได้นะครับผมว่าตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยเหมือนกันนะครับ รอเลยเพื่อนรอเลย มีตัวยืนฟรีด้วยอ่ะ มันมีตัวฟรีเว้ย ตบมันตบมันเร็ว มันรอดูดนะครับตัวนี้นะครับ อะไร มันรอบินแน่เลยว่ะทุกคนผมว่า ต้องเอาไม่ให้ตายก่อนนะครับเป็นตัวรอบินอะ ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วนะครับ โอ้โห มีตรงนู้นไกลๆด้วยนะครับเนี่ย เยอะจังอะ ตอนนี้เหมือนมัมมี่จะเห็นเราแล้วนะครับว่าข้างบนเนี่ยมีสามตัวนะ น่าจะเห็นแล้วแหละ เอาไปไปอยากเล่นนัก มาแล้วสวย รอเลยครับ มาได้แค่รูเดียวนะครับตรงนี้นะครับ ยังไงก็โดนนะครับบอกเลยนะครับถ้ามัมมี่มานะ เด้งไปดิ ไฟไปด้วยนะครับมีระเบิดระยัดไปให้หมดนะครับ สวย เฮ้ยเพื่อนมันเสี่ยงนะเว้ยระวัง โอ้โห แล้วใครเขาตั้งกำแพงวะน่ะ โอเคนะครับรอเลย เฮ้ยมันมีมาแล้วว่ะ อืมโดนไหมเนี่ยเอา เต็มเต็มครับเต็มเต็มนะครับ รอบนี้มัมมี่ไม่ค่อยดุเลยนะครับ เดี๋ยวสามสิบวิสุดท้ายนะผมขอไปลงลงไปล่ามัมมี่แล้วกันนะครับ จะตายหรือว่าจะรอดก็ไม่สนใจแล้วนะครับ รอลงไปล่าเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ อุ้ยเฮียโดนล็อกชิบหายละ สวย ไอตัวล็อกไปไหนแล้ววะ ปึ้ม มาดิ เรียบร้อยตายฮะ อย่ายิงให้มันบินขึ้นมานะเพื่อนระวังนะ ยิงมันบินขึ้นมานี่ตายห่ากันหมดเลยนะครับล่วงไปแล้วหนึ่งครับ เอ้ยมาดิครับ เฮ้ย ตัวล่องหนมาแล้วเหรอ มาดิ อืม เต็มๆครับอีกเม็ดเดียวครับ หายไปไหนแล้วเอาไปนู่นแล้วครับโอเครอเลยครับรอเลย มาแน่มาแน่แล้วตัวล็อกมาด้วย มาดิ มาดิ สวยครับรอบนี้รอดว่ะทุกคน มานี่ <laughs> เรียบร้อยนะครับรอบนี้รอดนะครับ คือถ้าเอาบอม จี จี มาเล่นตรงนี้ผมว่าแม่งรอดนะเว้ยเอาจริงๆเลย แบบมีสักสองคนนะครับเอามายิงเต็มๆมานะยังไงก็รอดผมว่านะครับ เนี่ยแบบมีคนมาดักฟันดักฟันตัวหนึ่งนะครับเออ เนี่ยมีมานั่งฟันตรงนี้นะครับไม่ให้มันมีมันเข้ามานะแล้วก็เอาบอมอัดอะ รอดชัวร์นะครับ เราเนี่ยเป็นวะ เฮ้ยมึงเป็นปะเนี่ย อ๋อเป็นเหมือนกันใช่ไหมโอเค ข้างบนก็เป็นเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ดูจาก minimap เนาะ เห็นเลยนะครับว่าใน minimap หายนะ ไอ้นี่เขาพิวมากเลยวะ คือตอนนี้มันมีเป็นทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วแบบว่าตียากมากเลยนะครับคนแม่งรวมกลุ่มกันเลยนะครับ เฮ้ยเชี่ยไม่โดน เฮ้ยชิบหายแล้ว มาดิ มาดิตายหนึ่งฮะโอเค เฮ้ยเกือบได้สองนะ เฮ้ยยิงไม่โดนเรานะครับ เด้งมานี้เอาตายเฮ้ยกูตาย สวยเพื่อนฝากด้วยเพื่อนนะครับ เหลือสองตัวข้างบนตัวหนึ่งแล้วข้างล่าง ไอ้กรงเหล็กมันยังมีเหลืออีกป่าวะ ยังมีเหลืออีกเหรอ มา โอเคครับไปเลยครับ โอ้โห จี จี คือมันโกงมากเลยนะครับแบบว่าคนไม่ต้องเล่นเก่งมากก็ได้นะครับแบบยิงให้มันแม่นๆน่ะโดนตายเลยนะ แม่งบอมมันโกงเกินนะครับ แล้วผมเสือกหาห้องที่มันห้องโนไม่ได้ด้วยไง ตายครับหนึ่ง ตัดจีจีกัน โอเค โอ้โห เอาเลยเต็มที่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ถ่ายมาสิบนาทีแล้วนะครับยังไงใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปนี้อาจจะเพลียๆนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอโปรด้วยเนี่ยนะครับส่งแบนก่อน นี่เลยตัวนี้นะครับโปร นะครับผมโอเคนะฮะ